สืบเนื่องเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานคร ได้มีการลงนาม MOU ข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานคร กับทิพยตะกาฟุล สิ่งสำคัญหรือเนื้อหาใจความสำคัญที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครได้ลงนามนั้น ก็เพราะว่าเรามีท่านประธานคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครอาจารย์สมัยเจริญช่าง ท่านเห็นความสำคัญในเรื่องของการสร้างการรับรู้ ถึงกระบวนการของตะกาฟุลและก็การที่จะใช้ในเรื่องของตะกาฟุลให้ถูกต้องตามบทบัญญัติของศาสนาอิสลาม โดยตะกาฟุลมีหลักอยู่ 3 หลัก หลักที่ 1 ก็คือหลักของการวะกาละห์แล้วก็ไปในกระบวนการของตะบัรรุและจากนั้นไปสู่กระบวนการฮิบะห์ทั้ง 3 หลักนี้ถือว่าเป็นหลักที่ ทำให้การดำเนินการในเรื่องของตะกาฟุลเป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อย